Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู ต้มจืดฟักใส่หมูนะคะ ค่ะ ก็ไปดูวัตถุดิบในการใช้ที่ทำในวันนี้นะคะ นี่ก็มีหมูนะคะ หมูแล้วก็มีน่องน่องไก่น่องชิ้นหนึ่งนะคะ เอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเนื้อฟักทอง แล้วก็มีมีฟักทอง มีหัวไชเท้า แล้วก็มีแครอทเป็นสีสันนะคะ ประดับดาด้วยขึ้นช่ายค่ะ นี่นะคะ นะคะ นี่ก็คือวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีซอสแม็กกี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่องปรุงรสดีนะคะ
อีหลิวแม่งเสือกไปลงห้าสี่สองเว้ย
เสร็จแล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ มีพริกไทยนะคะ นี่นะคะ พริกไทยดำนะคะ เป็นพริกไทย black pepper ก็คือพริกไทยดำนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ
โอ้ยกูเลยเซ็งจริงเลยเนี่ย
วัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูวิธีการทำนะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ว่าน้ำซุปเราจะออกมาอร่อยไหมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาทำเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะมาหมักหมูก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ซอสแม็กกี้นะคะ หนึ่งช้อนหนึ่งทัพพีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะใส่แม็กกี้ไปหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีใหญ่ๆ อ่ะ เลื่อนขึ้นมา มันชัดๆ เห็นไหมคะ อ่ะ เห็นแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย อ่ะ แล้วก็เกลือ เกลือสักหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วนะคะ
น่าจะห้าร้อยเก้าสิบนะพี่
ซีอิ๊ว แล้วก็ผงปรุงรสดี หนึ่งช้อน แล้วก็นี่ค่ะพริกไทยดำเม็ด ไป ใส่เยอะก็หอมเยอะ
ไหน
ค่ะ ก็คลุกเคล้านะคะเพื่อนเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราน้ำเดือดเราก็จะไปทำน้ำซุปนะคะ ก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าทิ้งเอาไว้นะคะ ก็กว่าน้ำจะเดือดก็ประมาณห้านาทีนะคะ น้ำก็เดือดค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมักไว้ก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ รากผักชีลงไปนะคะ ให้น้ำซุปมีกลิ่นหวานกลิ่นหอมๆค่ะ นี่รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นก็มาแล้วเราก็ ใส่ ไก่ลงไป เร่งน้ำซุปใส่เนื้อหมูลงไป ไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำซุปเดือด รอให้น้ำซุปเดือดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่ฟองออกนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือดแล้วนะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ เนื้อฟักทอง เอ่อเนื้อฟักค่ะ เนื้อฟักทองใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะรอ ค่ะเพื่อนตอนนำเสนอก็ ลืมตัวนี้ไปนะคะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราต้องใส่ซุปคนอร์หนึ่งก้อนนะคะ ใส่ไปเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ก็รอให้น้ำซุปตุ๋น ไป เรื่อยๆ จนเนื้อ ฟักกับเนื้อหัวไชเท้าสุกนะคะนี่ปิดฝาไว้ก่อนแล้วก็รอประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆแล้วค่อยกลับมาดูนะคะ นี่ค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะ ขึ้นช่ายลงไป เป็นอัน จบ เป็นอันจบคลิปนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะเพื่อนท่านเพื่อนชอบนะคะก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะเพื่อน แล้วก็อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะนี่นะคะน้ำแกงเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับเมนูนี้ก็จบแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.